พิการสมองนะคะ แล้วทีนี้สมองน้องคือถูกน้ำเบียดแล้ว ส่วนสมองของความเคลื่อนไหวเขาไม่มีค่ะ ก็เหลือแต่ตรงที่ ของความรู้สึกอะค่ะ
เรื่องราวของนางวิไลวรรณศรีสะอาดอายุ 44 ปี ชาวบ้านตายอย ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี ที่เผชิญกับความทุกข์ใจกับลูกสาวคนที่ 3 ซึ่งมีความพิการทางสมอง มีรายรับไม่พอรายจ่าย จึงอยากขอผ้าอ้อมสำเร็จรูป และนมให้ลูกสาวที่พิการได้มีกิน ล่าสุดเพิ่งขอความช่วยเหลือผ่านเพจ Ninja Today นางวิไลวรรณเล่าว่าครอบครัวมีกัน 7 คน คือตนเองกับสามีและลูกอีก 5 คน ลูกชายคนโตและลูกสาวคนที่ 2 ทำงานมีครอบครัวอยู่ต่างจังหวัด นานๆจะส่งเงินมาให้ดูแลน้อง ครั้งละ 1,000 ถึง 1,500 บาท ส่วนลูกสาวคนที่ 3 หรือน้องบีม อายุ 17 ปี มีอาการพิการน้ำในสมองผิดปกติตั้งแต่เกิด นอนติดเตียง หมอต้องผ่าตัดใส่ท่อระบายน้ำออกจากสมองลงมาที่กระเพาะปัสสาวะทำให้ต้องใช้ผ้าอ้อมสำเร็จรูปมากกว่าปกติ ใช้รองรับน้ำในร่างกายทั้งหมด และยังมีลูกสาวอีก 2 คน อายุ 10 ขวบและ 12 ขวบ ทั้งคู่มีอาการปกติ สามีเป็นลูกจ้างป่าไม้ วันพักจึงจะได้กลับมาบ้านสัก1วัน รายได้หลักจึงมาจากเงินเดือนอันน้อยนิดของสามี เงินคนพิการ การสานตะกร้าพลาสติกขายใบละ 80-100 บาท วันหนึ่งสานได้ 1-2 ใบ เฉลี่ยไม่เกิน 10 ใบต่อสัปดาห์ ทำได้ไม่เต็มที่เพราะต้องดูแลน้องบีมไปด้วย ส่วนค่าใช้จ่ายมีทั้งค่ารักษาบุตรสาว ค่ากินอยู่ในครอบครัว รายรับไม่พอกับรายจ่าย นางวิไลวรรณเล่าทางน้ำตาว่า ตลอด 17 ปีที่ผ่านมา ตนรู้สึกเครียดจากอาการป่วยของลูก ทำให้ป่วยเป็นโรคซึมเศร้า ต้องรับยาจากโรงพยาบาลมากิน บางครั้งท้อจนอยากจะฆ่าตัวตายไปพร้อมกับน้องบีม แต่เมื่อคิดถึงลูกสาวอีก2คนที่กำลังเรียน ก็ต้องอยู่ต่อเพื่อดูแลลูก ล่าสุดหมดหนทาง จึงตัดสินใจเขียนไปขอความช่วยเหลือจากเพจ ขอรับบริจาคผ้าอ้อมสำเร็จรูป ขนาด XXL ของผู้ใหญ่ นมกล่อง นมถั่วเหลือง และโจ๊ก ให้น้องบีมได้กินประทังชีวิต แต่หากผู้ใจบุญเมตตา ก็อยากได้ฝาบ้านใหม่ เพราะตอนนี้ใช้สังกะสีล้อมไว้ เวลาฝนตกก็สาดเข้ามาโดนน้องบีมที่นอนติดเตียง ไม่รู้จะเคลื่อนย้ายพาไปหลบฝนมุมไหนของบ้าน และช่วงมีลมหนาว ลมก็พัดแรงเข้ามาในบ้าน พอหน้าร้อนอากาศก็ร้อนอบอ้าวมาก นอกจากนี้ เวลาที่ตนพาน้องบีมไปนอนรอรักษาที่โรงพยาบาลอำเภอเดชอุดม ลูกสาวคนเล็กทั้ง2คนก็ต้องนอนรออยู่ที่บ้าน ไม่มีผู้ใหญ่ดูแล ทำให้ตนรู้สึกเป็นห่วงลูกสาวที่กำลังโตทั้ง2คน อาจถูกคนคิดไม่ดีเข้ามาทำร้ายได้
ก็ท้อค่ะ นี่ก็เป็นซึมเศร้า 3-4 ปีแล้ว เพราะว่า คือเราต้องมาเห็นสภาพ ซ้ำๆอะค่ะ เราก็ เสียกำลังใจกับลูก แล้วก็เสียแม่ไปค่ะ ก็เลยทำให้เราท้อแท้ค่ะ แต่ก็พยายามสู้ค่ะ
สำหรับท่านใดที่ต้องการให้ความช่วยเหลือ สามารถส่งของไปได้ที่นางวิไลวรรณศรีสะอาด บ้านเลขที่ 38 บ้านตายอย หมู่ 6 ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี โทรศัพท์หมายเลข 098-859-6710 หรือบริจาคเป็นเงินที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.สาขาอำเภอน้ำยืน หมายเลขบัญชี 017502985744 ชื่อบัญชี นางวิไลวรรณศรีสะอาด เพื่อเด็กหญิงกนกวรรณศรีสะอาด
เวลาเราท้อเราเห็นลูกเราอะ เราคิดอะไร
คือเมื่อก่อนก็คิดอยากตายอะค่ะคืออยากพาลูกกินยาตายให้มัน แล้วไปก็คือเหลือ สองคนเนี่ย ถ้าเราตายเขาจะอยู่กับใครอย่างเงี้ย ก็เลยสู้มา
อืม
ค่ะ
แล้วลูกกับเราคุยกันเคยให้กำลังใจอะไรต่อกันยังไงบ้าง
ก็ ให้กำลังใจตัวเองค่ะก็ไม่ คือถ้ามีแฟนก็คือก็ไปทำงานเขาก็ไม่ได้อยู่กับเราเขาไม่ได้มารับรู้ปัญหาว่าในบ้านมีอะไรบ้างเนี่ยค่ะ